นะเนาะ ปัญหาประจำวัน นะเวลาปัสสาวะ นู่นนี่นั่น โดยเฉพาะยิ่งกับที่นอน เพราะเวลาไปค่ายเนี่ย มันก็ไปรวมกันใช่ไหม3 คน 5 คน 7 คนมันแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มต้องทำงานด้วยกัน อยู่ๆนอนกระเดิงมาอ้าวฉี่รดที่นอนเต็มแล้ว เพื่อนคิดยังไงวันนี้ เข้าใจครับคนเป็นแม่นะฮะ คุณขวัญใจ ขอวิธีแก้หน่อยครับ ป้องกันไม่ให้ ลูกชายอายุ17 18 19 ขวบเนี่ย ฉี่รดที่นอนอีกโอเคนะ เป้าหมายตัวนั้นนะครับ เรื่องของฉี่ก็คือเรื่องของน้ำ งั้นเริ่มต้นโดยการดื่มน้ำ น้ำยอกน้ำบ่ง มันจะเป็นไปได้ยังไงเฮ้ยทำไปเถอะครับ ดื่มเข้าไป 2-3 กึก 4-5 กึก เสร็จแล้วก็สูดหายใจเข้าไปลึกๆกลั้นนานๆนะให้ลูกชายเข้ามาฟังด้วยนะครับ เสร็จแล้วก็ก้ม กดท้องเดี๋ยวนี้ฮะกดโกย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 ที่ไปใต้สะดือเนี่ยครับ กระเพาะปัสสาวะนะฮะโกยเข้าไปเถอะพอโกยปุ๊บก็กดนิ่ง นิ่งๆเอาไว้นะครับ พอนิ่งปุ๊บยืดตัว ยืดตัวเต็มร้อยเลย เกร็งเอาไว้หน่อยอึ๊บ แล้วก็หมุนคอเนี่ยครับ ก้มเงยแหงนใบหน้า ก้มเงยแหงนแหงนขึ้นหลังคาบ้าน แล้วก็ส่ายแบบแอนตัวนิดหนึ่งฮะแล้วก็โยกตัวแบบนี้ครับ แค่นี้ฮะบอกลูกชายทำตาม นะครับ นะส่วนที่เขา ปัสสาวะรดที่นอน นะคอยดูนะฮะว่า เตรียมตัวทำซะวันนี้วันพรุ่งนี้3 วัน นะไม่เกิน3 วันทำเช้ากลางวันเย็นนะครับแล้วก็จะเกิดผลเองก็แปลว่าเมื่อเวลาลูกชายเข้าไปเข้าแคมป์แล้วเราก็ จะมีความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากยิ่งขึ้นกว่า เดิมโอเคครับจบข่าว